สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วเช่นเดิมนะครับตี๋เพชรยนต์นะครับในช่อง channel ของตี๋เฮงเก๋งมือสองนะครับวันนี้มีเซอร์ไพรส์นะฮะ Toyota Altis นะครับปี 17 นะลูกค้าโฉม minor change เรียบร้อยแล้วคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับมีเซอร์ไพรส์อะไรนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับก่อนเข้าไปชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้กับช่องทางของผมด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรีวิวรอบต่อไปนะครับคันนี้ห้ามพลาดนะลูกค้าปี 17โฉม minor change สีขาวหายากมากนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเอามาถ่ายให้ FC ทุกท่านได้ชมกันก่อนเลยยังไม่ผ่านการปรับสภาพยังอยู่ในขั้นตอนเอาแล้วกันยังอยู่ในขั้นตอนการปรับสภาพนะครับ ดูนะฮะ สวยๆเลยนะครับไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับ daytime running มีให้อยู่ในโคมเดียวกันนะครับช่วงรอยต่อของรถต้องบอกเลยว่าสวยมากนะครับรถคันนี้สวยสุดๆกระจังหน้า2ชั้นโครเมียมนะฮะ ดูนะครับ ป้ายทะเบียนเนี่ย2กพนะครับ87นะครับให้ไปเลยนะฮะกรุงเทพมหานครนะครับพี่ๆท่านใดมองหา Toyota Altis ไว้ใช้งานคันนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับ อยากให้ชมจนให้จบคลิปนะฮะคันนี้ผมบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ดูนะครับสวยๆเลยคันนี้นะครับช่วงรอยต่อของรถนี่ให้ดู ค่อนข้างเนียนสนิทนะครับ แม็ก2สีปัดเงาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะแม็ก2สีปัดเงาให้เรียบร้อยแล้วยางและปี 2021 นะครับนี่ ยางปี 2021 นะครับสวยสุดๆเลยคันนี้ใครอยากได้ไว้เป็นเจ้าของครับติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยตี๋ทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วหรือ add ID ไลน์ตี๋มาก็ได้นะครับ ดูนะครับช่วงด้านในนะครับโช้คนะครับ เดิมๆนะครับรับประกันอะไรบ้างรับประกันให้เลยว่ารถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกัน body เดิมนะครับรับประกันทุกคำพูดรับประกันให้ว่าเล่มครบจบโอนแน่นอนนะฮะกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับ กระจกข้างสีเดียวกับตัวรถแล้วนี่มีไฟเลี้ยวให้ในตัวเลยนะครับสวยๆเลยกระจกเดิมโตโยต้านะครับดูนะครับ กระจกเดิมโตโยต้าพร้อมสัญญาณการขโมย auto alarm มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ๆท่านใด มองหา Toyota Altis ไว้ใช้งานคันนี้ผมบอกเลยว่าค่อนข้างตอบโจทย์ เดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในสักนิดนึงนะครับนี่ ที่ผมบอกว่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์นะฮะให้ดูสภาพนี้เลยนะครับเบาะถอดไปเก็บงานนะครับทำไมถึงถอดไปเก็บงานนะครับเพราะว่ามีคราบเลอะนะครับเราใช้น้ำยาเช็ดแล้วมันไม่ออกนะลูกค้า เราเลยถอดไปเก็บงานให้เพราะฉะนั้นแล้วเราให้ลูกค้าดูสภาพนี้เลย ผมบอกเลยว่าไม่มีใครกล้ารีวิวให้ดูสภาพนี้แน่นอนย้ำลูกค้าแบบนี้เลย สภาพภายในครับกิ๊บกิ๊บคันนี้นะฮะราคาเดี๋ยวแจ้งท้ายคลิปนะครับ สวยมามากคันนี้นะพี่บอกเลยว่า สวยทุกจุดนะครับกระจกพับไฟฟ้าจกไม่ได้เชงแอร์แบ็ก7ใบนะครับ น็อตหน้าน็อตหลังไม่มีขยับย้ำอย่างนี้เลยเอาง่ายๆนี่ครับให้ดูโครงสร้างเลยคือข้อดีเนี่ยให้ลูกค้าดูแบบนี้เนี่ยผมให้ลูกค้าเห็นโครงสร้างไปเลยนะครับว่ารถเคยเกิดอุบัติเหตุมาไหมนี่ ให้ดูเลยนะครับว่าเบาะผมถอดไปจริงนะครับ ชุดเพดานนะครับนี่ค่อนข้างสะอาดสะอาดนะฮะ รีวิวแบบชัดเจนแบบนี้ที่ไหนไม่มีที่นี่มีแน่นอนวางแบบนั้นเลยนะครับลูกค้าท่านใดนะครับอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการรถสไลด์นะพี่ส่งฟรีให้พี่ฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ หรือว่าบริการจับไฟแนนซ์นะครับก็สามารถส่งฟรี ได้ถึงหน้าบ้านเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดออกได้ทุกสายงานทุกอาชีพไม่ต้องกังวลเลยนะครับ กระจกเดิมโตโยต้านะครับกระจกเดิมโตโยต้าสวยงามมากคันนี้เดี๋ยวให้ดู เปิดเบาะคือเบาะข้างหลังเนี่ยสวยงามอยู่แล้วแล้วก็เบาะฝั่งคนขับอ่ะเอ้ย ฝั่งผู้โดยสารฝั่งนู้นสวยงามอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นฝั่งคนขับฝั่งเนี้ยตีถอดไปเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องห่วงคือไม่ได้ไปสภาพนี้ สภาพแบบสวยเจี๊ยะเลยนะฮะโฉมปี17เนี่ยตีย้อนให้ดูคลิปได้แล้วนะครับ ตีเคยลงไปคันนึงคันขาวเนี่ยคลิปก่อนนั้นเนี่ยลูกค้าลองมาย้อนดูได้นะครับอันนั้นคือสภาพเพิ่งเข้านะครับยังไม่ได้ปรับสภาพอันนี้ก็เพิ่งเข้านะครับยังไม่ได้ปรับการขัดสีขัดแต่งอะไรทั้งสิ้นคือรถเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือเบาะมันเลอะผมก็เลยไปถอดไปเก็บให้ถอดไปขัดไปสปาให้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วสบายใจหายห่วงได้เลยนี่ ช่วงไฟท้ายนะครับสวยๆนะครับดูไว้ว่ารถไม่เคยชนหนักมาก็พอนะลูกค้าเพราะฉะนั้นแล้วอย่างอื่นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยรถเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะครับ สวยงามนะครับไฟท้ายนะครับเป็น LED นะครับพร้อม ตัวหนังสือ Corolla Altis นะฮะ 1.6G นะครับ ป้ายทะเบียนสวยมากคันนี้นะครับพี่ๆท่านใดอยากเป็นเจ้าของรีบติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ดูนะครับราคาเนี่ยถูกมากนะครับผมบอกเลยนะครับ เอาง่ายๆผมบอกเลยว่าลูกค้าได้ราคาถูกแถมได้โปรโมชั่นแล้วได้คุณภาพเกรด A นะผมบอกเลยว่าที่นี่มีให้แน่นอนนะครับ ดูนะครับน็อตหน้าน็อตหลังอย่างที่ผมบอกไม่มีขยับ ให้ดูแบบชัดๆเลย น็อตหน้าน็อตหลังไม่มีขยับ FC ทุกท่านเพราะฉะนั้นแล้วสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับ ดูนะครับน็อตหน้าน็อตหลังไม่มีขยับนะครับเดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูนะครับ Toyota Altis ของตีเนี่ย นี่เป็นไงซีลทางมะพร้าวครบนะฮะชุดยางอะไหล่แม่แรงมีครบนะครับ ครบทุกจุดถุงมือแม่แรงมีครบนะครับ Altis ของผมเนี่ยลูกค้าไปดูผมเปิดให้ดูทุกคัน ผมรีวิวไป100 กว่าวิดีโอนะครับทุกคันจะต้องมีเหมือนกันหมดนะครับไม่มีคันไหนที่แตกต่างไปจากเพื่อนนะครับ นี่ ให้ดูสภาพนี้แต่ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าไม่มีช่องไหนแล้วกันที่ถ่ายให้ลูกค้าดูแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วกดติดตามผมไว้นะครับผมถ่ายให้ดูแบบเรียวๆเลยยางปี 21 นะครับที่ผมบอกเมื่อกี้แม็ก2สีปัดเงาเรียบร้อยแล้วนะครับสวยงามทุกๆจุดเลยทุกซอกทุกมุมไว้ง่ายนะครับ เดี๋ยวเปิดฝั่งนี้ให้ดูด้วยปึ๊บนี่ รายละเอียดนะครับเบาะสะอาดนะครับหลังเราเลยไม่ได้ถอดไปเก็บนะครับ นี่ครับหัวน็อตเดิมๆนะครับคือรถที่ลูกค้าเนี่ยที่ดูรถเป็นเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่าจุดขายของ Toyota Altis เนี่ยมีตรงไหนบ้างถูกไหมครับจุดจ่ายตังค์ของ Toyota Altis เนี่ยมีตรงไหนบ้างเพราะฉะนั้นแล้วดูแค่ไม่กี่จุดรู้เลยว่ารถเคยเกิดอุบัติเหตุมาไหมนะครับรับประกันที่คุณภาพที่ลูกค้าจะได้เอางี้ดีกว่า รับประกันให้เลยนะครับ เอาละครับเดินทางมาถึงรายละเอียดสุดท้ายนะครับคือห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดรายละเอียดของห้องเครื่องให้ลูกค้าได้ชมกันว่า รถเนี่ยห้องเครื่องเนี่ยในขณะที่สตาร์ทเครื่องเนี่ยมีเสียงออกมาไหมมีควันออกมารบกวนไหมมีน้ำมันตรงไหนไหลเยอะไหมเดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันเลยนะครับ แป๊บนึงนะครับ โอเค เนี่ยเดี๋ยวเราดูพร้อมกันเลยลูกค้าผมก็ดูพร้อมพี่พวกพี่ๆเลยนะครับ ปึ๊บ โอเคนะครับเริ่มต้นที่ดู กันที่นี่กันก่อนเลยนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับ ให้ดูชัดๆเลยน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีการถูกไขถูกขันใดๆทั้งสิ้น นี่ครับเม็ดอาร์คซุ้มโชคนะครับจุด mark สี QC ทุกอย่างอยู่ครบนะครับพี่ๆ FC ทุกท่าน สวยงามครับคันนี้ผมบอกเลยสวยงามนะครับ สวยทุกจุดนะครับคือรถตอนนี้อัลติสเข้ามาเยอะมากนะลูกค้าบอกเลยว่าเยอะมากโดยเฉพาะสีขาวกับสีบรอนซ์เงินนะครับแต่ว่าให้รีบหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ติดจองไปเยอะแล้วเหมือนกันนะครับเป็นว่าถูกใจนะครับรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้นะครับเอาง่ายๆถ้าพี่ถูกใจคันไหนรีบโทรเข้ามาก่อนคนอื่นเลยสอบถามโปรโมชั่นหากถูกใจโดนใจแล้วรบกวนโอนจองมาได้เลยนะครับรับประกันว่าลูกค้าจะได้คุณภาพที่ลูกค้าต้องการอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเห็นปุ๊บบางคนหรือลูกค้าผมในช่องเนี่ยติดจองเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเห็นคลิปก่อนใครเลยเนี่ยต้องรีบโทรมาก่อนเลยนะครับเอาละครับสรุปรายละเอียดคร่าวๆของ Toyota Altis คันนี้นะครับ Toyota Corolla Altis นะครับปี 2017 โฉม minor change นะลูกค้าราคาเสนอขายอยู่ที่ 439,000 บาทนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ 439,000 บาทนะครับใครดูถึงจบคลิปแล้วบอกว่าราคาแพงไปยกหูโทรหาผมได้เลยนะครับเอาเป็นว่าก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้กับช่องทางของผมด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดในการรีวิวรอบต่อไปนะครับหาก คลิปนี้นะครับพูดอะไรผิดพลาดประการใดต้องขออภัยพี่ๆคนดูไว้ณที่นี้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมจะมารีวิวเป็นเก๋งคันไหนรอติดตามชมมาได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับหากถูกใจรีบโทรมาได้เลยนะครับ ลูกค้าจะโทรมาตอนไหนก็ได้หรือติดต่อมาตอนไหนก็ได้ขอแค่ติดต่อมานะครับรับรองว่ารถเป็นของท่านแน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ